สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้แม่ตุ๋ยกะสิพามาตำน้ำพริกกะปิทรงเครื่องนะคะ น้ำพริกกะปิใส่ไข่เค็มนะคะ แม่ตุ๋ยพามาเบิ่งส่วนผสม ก็มีกระเทียมนะคะ มีกระเทียม มีพริกค่ะ มีพริก มีกะปิค่ะ มีกะปินะคะ แล้วก็มีน้ำตาล มีมะนาว มีมะเขือพวง แล้วก็มีไข่เค็มนะคะ มาดูกันค่ะ แม่ตุ๋ยทำ แม่ตุ๋ยจะตำ เอากระเทียมลงใส่ครกนะคะ แล้วก็เอากะปิลงเลยค่ะ แล้วก็เอาพริกลงเลยค่ะ แล้วก็น้ำตาล อันนี้เรากะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือน้ำตาลของแม่ตุ๋ยจะเยอะกว่ากะปิหน่อยนึงค่ะ เราจะทำให้ได้สามรสนะคะ เหลือไว้หน่อยค่ะ เราจะทำให้มันได้สามรสนะคะ โขลกเลยค่ะ โขลกรวมกันพร้อมกันเลยนะคะ เมื่อเราตำทุกอย่างแหลกแล้วนะคะ ไม่ต้องให้แหลกมากค่ะ หยาบๆหน่อยนะคะ เราก็จะใส่มะเขือพวงลงไปเลยค่ะ ตามชอบนะคะ ชอบมากก็ใส่ลงไป แล้วก็บุบๆหน่อยนะคะ บุบๆมะเขือพวงค่ะ ค่ะ แค่บุบๆนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสเลยค่ะ เราก็จะใส่น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวนี่แม่ตุ๋ยคั้นไว้กินนะคะ คั้นใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ปรุงแล้วชิมดูก่อนนะคะ ว่ารสชาติได้ตามที่เราต้องการไหม <coughs> สามรสที่เราต้องการ น้ำปลาใส่นิดนึงนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แล้วชิมดูก่อนค่ะ ปรุงให้ได้3รสนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมาก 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 แล้วเราก็จะเอาไข่เค็มลงไปเลยนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ผสมเลยค่ะ อร่อยสุดๆค่ะ สูตรนี้ ลองทำดูนะคะ อร่อยที่สุด ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ น้ำพริกกะปิไข่เค็มนะคะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ ผักเครื่องเคียงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินกันนะคะ รับรองอร่อยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ เราก็จะมาผัดผักรวมกินกับน้ำพริกกะปินะคะ ซึ่งบอกเลยว่า ผัดผักกินกับน้ำพริกกะปิ จะอร่อยมากค่ะ กระเทียมเข้าไปผัดให้หอมก่อนนะคะ อันนี้คือผักที่เราเตรียมไว้ค่ะ เราใส่หมูที่เราหมักไว้ จะนุ่มมากเลยค่ะ หมูที่เราหมักไว้ค่ะ จะนุ่มมาก รับรองค่ะ เคี้ยวแบบสบายปากสบายฟันเลยค่ะ แม่ตุ๋ยจะเอาแป้งข้าวโพดใส่หน่อยนึง เพื่อให้น้ำมันเข้มข้นนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้กินแล้วค่ะ เอาน้ำหยอดหน่อยหนึ่ง น้ำน้อยไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคน อากาศเมืองไทยร้อนมาก ทำกับข้าวเสร็จ เหงื่อตกเลย อากาศร้อนมากเลยค่ะ มาค่ะ มากินกัน ผัดผักแม่ตุ๋ยนะคะ ผัดผักรวม ผัดผักรวมของแม่ตุ๋ยค่ะ และนี่น้ำพริก และนี่น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิ ไข่เค็ม และผักก็มีผักกาดขาว ผักกาดหอม สตอ ผักชี ต้นหอม และมะเขือพวงค่ะ มากินกันค่ะ หิวแล้ว มามามาพี่น้องมา มากินนำกัน เราชิมผัดผักเบิ่งดู กินข้าวกับน้ำพริกข้าวฮ้อนๆแซ่บค่ะ แม่ตุ๋ยเฮ็ดกินคนเดียวเด้อค่ะเด้อ บ่ต้องมีช้อนกลางดอกกินคนเดียวเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็กินคนเดียวบ่มีไผมากินนำดอกค่ะ น้ำพริกเผ็ด มื้อนี้นึกอยากกินเผ็ดเผ็ด แต่แม่ตุ๋ยก็บ่ได้กินเผ็ดหลายเท่าใดดอกกินได้นิดหน่อยสตออร่อย ไปลองดูนะคะ น้ำพริกกะปิ ทรงเครื่อง หรือว่า ใส่ เราจะใส่กุ้งก็ได้ กุ้งสดก็ได้ค่ะ ก็อร่อยแตกต่างกันไป แล้วก็ผัดผักกินกับน้ำพริกกะปิ บอกได้เลยว่าอร่อยมากอร่อยค่ะ อร่อย ลองไปเฮ็ดกินเด้อค่ะ อยู่คนเดียวก็แซ่บได้ อากาศร้อนอีหลีอีหลอขนาดเปิดพัดลมทอตลอด พัดลมบ่ได้ห่างกายเด้ มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินนำกัน อร่อยค่ะ อร่อย เนื้อหมูนุ่มๆ เนื้อหมูนุ่มมาก เราหมักเอาไว้ สำหรับไว้ผัดผักผัดอะไรก็ได้ หมักเอาไว้นะคะ แซ่บค่ะ แซ่บ น้ำเย็นๆ เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ แม่ตุ๋ยก็จะนั่งกินต่อให้อิ่ม เพราะแม่ตุ๋ยกินโชว์หลายบ่ได้ แม่ตุ๋ย กินข้าวกินอาหาร แม่ตุ๋ยต้องกินน้ำไปนำ แม่ตุ๋ยต้องกินน้ำไปด้วย กินข้าวไปด้วยแล้วกินน้ำไปด้วย เพราะแม่ตุ๋ย เป็นลำไส้ตีบ ที่เคยผ่าตัดมานานแล้ว มันก็เลยไม่ปกติ เพราะฉะนั้นแม่ตุ๋ยก็จะกินโชว์เยอะไม่ได้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ แม่ตุ๋ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแม่ตุ๋ยด้วยนะคะ เพื่อแม่ตุ๋ยจะได้มีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อๆไป มาพูดคุยหรือให้ ทุกท่านได้เห็นทุกคนได้เห็นนะคะ กดกระดิ่งเพื่อ ถ้าแม่ตุ๋ยมีคลิปลงต่อๆไป จะได้มีสัญญาณเตือนว่าแม่ตุ๋ยมาแล้วนะคะ ฝากด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ